เออ หาหอย หาหอย ไอ้ตัวน้อย อืม โอ้ ก็จะโดนวะ โอ้ น้ำขึ้นแรง ไปทางนู้นไม่ได้ เอ้า ไม่ใช่หอย นั่งอยู่นั่นน่ะเด้อแป๊บเดียวแป๊บเดียว โอ้ อืม ที่ตักหอยครับที่ตักหอย ชิมก่อน ครับ เห็นตัวเดียว ทำไมมันไม่มีคู่ล่ะหิ่งห้อย <laughs> ได้สามตัว น้อยๆ ไม่กล้าลงน้ำ เจอทำไมเจอหอยเชอรี่เอง
แล้วป้าแกไปทางไหน
นู่นนู่นเปิดไฟอยู่ โอ้ มองไม่เห็นครับ เอามาอะไรจะตั้นจะได้ปิ้งหอย
ทำไมลอยน้ำตรงนี้หาย
ฮะ
ทำไมพัดตกตรงนี้หาย
เอาขึ้น อืม เขาเบ็ดครับเบ็ด โอ้ได้แล้วครับ เอ้ย
ไหนไหนมันเป็นยังไง
อะไร นี่ไง
ไหนมันลอยเนี่ย ไหน ไหน
นี่โอ้
ไหนมันอยู่ตรงไหนมันอยู่
นี่ อยู่กันนี่
มองไม่เห็นเลย
ทำไมจะมองไม่เห็นแต่ทางนี้สิ ได้ตัวใหญ่เลย
จะวางไข่แล้ว
อืม
แล้วก็ใช้ใบมะพร้าวมัน
พ่อ
เอามาให้หอยมันกินนี่มันกิน
ไว้หอยมัน มันอยู่เอง
โอ้น้องไม่กิน
โอ้ไม่ต้องมาตามลูกน้ำลึก
โอ้เข้ามาปักเบ็ดเลยนะ
ก็มาปักเบ็ด อ่ะถือสิได้กี่ตัวนี่
โอ้นี่เต็มเลยนี่กอง
เออปูอย่ามาไกลๆเลยลูกมันนี่แถวนี้ลึก พอละได้สี่ห้าตัวพอละ
มาดูตรงนี้
อืม
นี่ตรงนี้อีก
อืมกะทำไมเกาะนี่
นี่
เออ
นี่ส่องมาตรงนี้สิ
ตกนะ นั่นนั่นนั่นตรงด้านขานะ ใช่ไหมอันหนึ่ง อืม นั่นนั่นจกลึกใช่ไหม
ตรงมันมีตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ไหน
ตัวนี้
ไหน
เออ ส่องมาที่
อืม มาใกล้ลูกเดี๋ยวตก
ขึ้นได้ตกลงขึ้นได้
อืม
ไม่ได้มันลึกนี่
ไหนส่องมาที่นี่มีไหม
ส่องมาเลย
เอาถอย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 อันตราย
มีไหมตัวนี้
เห็นไหม ไม่เห็นแล้วนู่นอยู่ลึกไม่ต้องเอา พอละพอละเขาตกเบ็ดอยู่
นี่ละส่องที่นี่ มีไหมตัวนี้
ถอยถอยถอย ไม่ได้มาข้ามพูดทำมานั่นก็จะขี่เรือ
ได้หนึ่งตัวเนี่ยนะ
อ้าวในมันมี
เอาแค่นี้ก็พอแล้ว
ละโอได้แล้ว แม่โอเอามาแล้ว อยู่กับมือโอนี่แหละ โอลอยจะเอาไปย่าง
มีไหมละ
นี่มี ตัวหนึ่ง นี่
อืมเออมัน
อืม
เอาหอยไปใส่ไฟเลยเด้อ
เดี๋ยวต้องนั่นก่อน
ต้องไหล
วางสังกะสีก่อน
เอาไป เอาใส่ถุงสิ ไอ้หอยตัวที่พ่อจับได้นี่
นี่ค่ะดูสิ
นี่นู่นแต่มันอยู่ตรงนั้นเห็นไหม ดึงผักตบไปสิ
ไหน
ดึงผักตบไปเลยมันอยู่กับผักตบหนึ่งหนึ่งตัวน่ะนั่น
อื ม
หลุดแล้ว
อ่ะพ่อ
อืม
อ่ะหอย
โอ้
เอาใส่ถุง
เอามาจากไหน
อ่ะก็จากในนั้นไง
โห
ใครบอกว่าโอโง่
เอ้าไหน
ตายแล้ว นี่ลึกๆอันหนึ่งอะ
ได้ไหม
โอ้มืออ่ะต่อแล้วละปิ้งครับ
ไหนส่องให้หน่อยสิ ไหนตรงนี้สิ
เห็นไหม
มาโอลอง
ไหนไหมอาลูกอันตราย
ไหนสิ
มีไหม
โอ้นึกว่าไฟเบส
ไปโทรศัพท์ นี่แหละเราจะทำตรงนี้โล่งหอยกับริม ตะลึง ไปแล้ว
เฮ้ยมันจะได้ไหมเนี่ย
พอละอันตรายขึ้นแล้ว
หอยเชอรี่มันกินใบมะพร้าวนี่ ไหนอันนี้ โอ้อันนี้ตัวอ้วนเลย
เออตัวอ้วนบอก
ตัวเมียฝา ตัวเมียฝาตรง
ตัวนี้ล่ะ
อืม
ตัวนี้ล่ะ จะมีคนช่วยอ่ะ
อืม